สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันที่ 23 กรกฎาคม พศ 2564 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟ G/U ในเช้าวันศุกร์นะคะสำหรับกราฟนะคะ G/U วันนี้นะคะ ต้องบอกว่า G/U มีปริมาณแรง buy นะคะ เมื่อวันก่อนมีปริมาณแรง buy วันนี้มีปริมาณแรง buy อีกเช่นกัน แสดงว่าวันนี้มีโอกาสขึ้นต่อนะคะนะเดี๋ยวไปดูที่ H4 กันว่าอย่างไรสำหรับ H4 นะคะกำลังเจอ area ที่เป็นโซนต้านตรงจุดนี้นะคะ ถ้าไม่สามารถยืนเหนือราคานี้ได้วันนี้ก็อาจจะลงมาก่อนนะต้องเช็คดีๆ ในส่วนของนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนต้านนะคะ และโซนที่ 2 ตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเขามีแรงเขาก็ขึ้นต่อได้ ดังนั้นเราต้องเช็คต่อว่าตรงนี้ก็จะเป็นโซนต้านตรงฝั่งนี้นะคะโอเค ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดู H1 นิดนึงค่ะ เพื่อให้เห็นรายละเอียด โอเค นั่นไงนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนต้านของฝั่งนี้นะคะและนี่ก็จะเป็นโซนต้านเหมือนกันที่ว่าแพมพาสายตาเห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ สี่เหลี่ยมตรงไหนโค้ดนี่ไง โอเคนะคะอ่ะดังนั้นถ้ากราฟมาโซนนี้แล้วขึ้นต่อไม่ได้ กราฟก็จะย่อลงมาที่แนวรับนะคะ ย่อลงมาที่แนวรับตรงนี้ ดังนั้นนี่คือจุดถ้าจะมา buy ให้มา buy ที่นี่ สมมติว่าใครยังถือฝั่ง sell อยู่นะคะ ยังไม่ได้แบบนะคะยังไม่ได้ปิดไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีโอกาสดันราคาลงมา และถ้าเขาลงมาที่โซนนี้นะคะ ก็จะนะคะมีโอกาสดันราคาขึ้นไปนะ อันเนี้ยนะคะ เนื่องจากแท่ง day มีปริมาณแรง buy นะคะ เนื่องจากแท่ง day มีปริมาณแรง buy ก็อาจจะมีการดันราคาขึ้นไปแบบนี้ แต่ว่าถ้าทะลุรับเนี้ยเราก็เผื่อนิดนึงนะจ๊ะ เผื่อนิดนึงเราก็ต้องหาแผนไว้นะคะ เผื่อทะลุแนวรับนะคะ โอเคโค้ชแพมมองว่ามันน่าจะประมาณนี้ค่ะ จริงๆไม่น่าจะแผน 3 หรอก โค้ชแพมจะวางแคบๆเพื่อให้คุณได้รู้จุดและวิธีการนะคะ จริงๆก็จะประมาณนี้ สมมติว่าวันนี้ขึ้นยังไม่ได้ก็จะย่อลงมาที่นี่ก่อน แต่ก็จะเผื่อไว้นิดนึงนะคะ ดังนั้นแนวรับเรา buy ต้านนะคะ ก็สมมติว่ายังขึ้นต่อไม่ได้ก็อาจจะมีการย่อลงมาก่อนนะคะ จริงๆโค้ชแพมจะแนะนำให้แผนเรา buy จะดีกว่านะคะ สมมติว่าวันคุณไม่มีออเดอร์เลยนะคะโค้ชแพมแนะนำให้เทรดแผน buy นะคะ โอเคนะคะสำหรับ G/U ง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้นะคะก็คือนะคะเนื่องจากแท่ง day มีปริมาณแรง buy เรารอ buy นะคะแต่ว่าให้มารอ buy ที่แนวรับเพราะกราฟไปเจอต้าน H4 อยู่ อาจจะมีการย่อลงมาที่แนวรับนะจ๊ะแล้วก็สมมติว่าทะลุแต่ละรับก็จะมารับต่อมานะคะ แต่ว่าถ้าทะลุตรงนี้ไปต้านนี้ไปก็จะไปข้างบนนะคะอ่ะโอเคนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งให้กับนะคะ VIP ทุกท่านรวมทั้งนะคะ สมาชิกเพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะ ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามค่ะนะคะ มารับความรู้ในเรื่องของการเทรด Forex นะคะ มารับวิธีการการทำกำไรนะคะ หรือว่าในเรื่องของการลงทุนในตลาด Forex นั่นเองนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะอย่างบางคนนะคะมองหางานอื่นอยู่นะคะ ก็ลองศึกษาขอแพมแนะนำว่าจะต้องมีความรู้ให้มากนะคะ Forex ไม่ใช่ฟลุกนะคะ แต่ Forex ต้องรู้วิธีทั้งหมดนะคะ รู้วิธีการอ่านกราฟอ่านแท่งเทียน ถ้าคุณต้องการทำกำไรตลาดนี้ก็แพมแนะนำว่าให้คุณ มีความรู้ให้มากๆ มันสามารถได้กำไรได้ไหมได้นะคะ แต่ท่านต้องศึกษาความรู้ให้เยอะๆนะคะ ถ้ารู้พื้นๆมันก็จะไม่ชนะกราฟ แต่ถ้าเรารู้ทั้งหมดที่เป็นกราฟจะทำให้เราเข้าใจและมีวิธีการทำกำไรในตลาด Forex รวมทั้งมีอาชีพในการทำกำไรในตลาด Forex ด้วยเนาะ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวพ่อแพมส่งเข้าไปค่ะนะคะ ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรตลอดสัปดาห์ วันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์สีฟ้า สวัสดีค่ะ